คอลัมน์คันปากโดย ชอเชอ วีจัดให้ ช่วงดำรงตำแหน่งใหม่ๆ เจอกองทัพสื่อต้องหาทางเดินหนีสำหรับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติ โดยเฉพาะช่วงที่มีการพักโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีใหม่ๆ หากเห็นสื่อดักรอ แทบจะเลี้ยวหัวรถกลับ ไปหาทางเข้าทางอื่นแทน หรือถ้าจวนตัวมากๆถอยไม่ได้ จะมีทีมรักษาความปลอดภัยและคณะทำงานเข้ามาบัง เพื่อไม่ให้ประชิดตัวเจ้านายตัวเอง จนบางครั้งเกิดการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆบ่อยๆ เป็นแบบนี้มาสักพัก จนครั้งหนึ่งต้องพูดให้บิ๊กวีฟังว่า ให้บอกคณะทำงานให้พูดดีๆ บอกดีๆ เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกอย่างราบรื่นถึงขั้นดีเวอร์ เวลาบิ๊กวีมาประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ที่ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งเจ้าตัวจะเข้าทางประตูข้างตึก ฝั่งตึกนารีสโมสรเป็นประจำไม่เคยหลบหลีก แถมบางครั้งยังเอ่ยถามเองว่า วันนี้มีประเด็นอะไร ซึ่งไม่ว่าจะประเด็นร้อนแรงเพียงไหน ไม่เว้นแม้แต่เรื่องนายทักษิณที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรมโดยตรง บิ๊กวีจะเดินเข้าหาไมโครโฟนชนิดที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากไม่หลบเหมือนแต่ก่อน ยังยืนให้ซักกันแบบละเอียดยิบทุกประเด็น บางครั้งบางครา ยืนให้สัมภาษณ์กันร่วม10 นาทีก็มีให้เห็น ทุกวันนี้บิ๊กวีแทบจะเป็นขวัญใจสื่อประตูข้างวันประชุมครม.เพราะเมื่อมาดักรอแล้ว รับรองไม่มีผิดหวัง มีข่าวกลับไปนำเสนอแน่นอน จากที่เริ่มต้นด้วยความไม่ราบรื่น แถมกระท่อนกระแท่น กลายเป็นคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จนถูกยกให้เป็นวีจัดให้ ต่างคนต่างพึ่งพากัน บอกแล้วทุกปัญหาคลี่คลายได้ด้วยการพูดคุย